สมควรแล้วจึงบังคม จุลีบาทพระศาสดา ขอ พรอันประเสริฐว่าราเริศมโห ฬาร โปรดสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยัง มี ขอ องค์พระจอมปราชสู่ธรรมา อโลกี โปรดปวงประชานี้ท่านจงโปรดแสดง ธรรม นิมนต์ท่านเจ้าค่ะ ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำโปรดแสดงพระ สัทธรรม เทศนา และวา ที เพื่อให้
จำเดิมเริ่มแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น
โอ้ยก็จะมักฮ้อนคักเนาะน่ะเนาะก็จะมักฮ้อนเนาะเนาะกินท่ากะท่าเลยเนาะ
บัดนี้อันประพังเข้าสู่ปรินิพพานนานแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ร้อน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 
พระพรรษา ปัจจุบันรัสมัยวันนี้จะเป็นปัจจุบันวาร จำเดิมเริ่มแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น
พ่อผู้ใหญ่ได้น่ะพี่น้องพ่อผู้ใหญ่หมู่หมู่เก้าได้น่ะ พ่อผู้ใหญ่หมู่เก้า
มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังณเบื้องหน้าแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาต่อไปนี้
ยายบนจะต่อจ้ะพี่น้องสีต่อแบบว่าจะจะต่อด้วย
อาตมาภาพซึ่งเป็นตัวแทนแห่งคณะสงฆ์ในสังฆมณฑลนี้
กับอ่า ไอ้นั่น เออลืมบอกมันเอาชาชาเขาก็มี
ขอเจริญพรเรียนเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ชามีอยู่กล่องหนึ่ง จะต่อด้วยอันโอวัลตินแล้วก็
จงได้ตั้งโส
ลืมบอกเอาซ่ามาซ่าก็มีกล่องหนึ่งไอ้เรื่องน่ะ
ตประสาทเป็นพานทองรองรับพระสัทธรรมเทศนา
เออเดี๋ยวก็เขาไปเอา ไปยังค่อยไปเอา
ที่อาตมาจะได้ยกขึ้นเป็นนิเกพระบทพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษา
โอ้
และปฏิบัติสืบต่อไปด้วยสัจจะเคารพเป็นอันดี
สิพากันไหน ฮะ
ทุกท่านทุกคน
เอาตามสั่งนั่นล่ะเอาตามสั่งนั่นล่ะไป
เถิ ด นะโม
สิพากันไป
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ฮะ บอกมันติล่ะ บอกมันเสียรถเก๋งไปหนจอดไฟแวบๆอยู่พุ่นน่ะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
มันไปร้านอยู่แล้ว เบิดมือแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้เราก็มื้ออื่นอีกคือเฮาจะแห่
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
แห่แล้วก็ถวาย
สัมพุทธัสสะ
ต้นกฐิน
ปุญญานิปะโรกัสมิง
มันฮ้อนอยู่ได้อโลกระวังน้ำมันนะโลกน้ำมันระวังน้ำมันถึก
ปฏิภาโห ติปา นินังติอิติติ ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองในปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก พร้อมกับพระธรรมและพระสงฆ์
ทีมงาน
ขอถวายความเคารพอย่างสูงยิ่งพระเดชพระอย่างนี้
ทีมงานยายบน
จุลกฐินอย่างเนี้ย มหากฐินอย่างเนี้ย
ปลาแดกบองถาดหนึ่งจาดหนึ่งเบิดแล้วจ้าบัดนี้
หรือว่ากฐินสามัคคีอย่างเนี้ย
นี่ค่อยค่อยแกะค่อย
มีหากฐินเหรอเนี่ย
เดี๋ยวค่อยแกะ
มีอยู่หากฐินกฐินต้นเหรอกฐินของพระราชา
เออคนละห่อลูกคนละห่อ
ถามว่าทั้งห้ากฐินที่เอ่ยชื่อมาเนี่ย
กาแฟกาแฟกับถามเพิ่นว่าเพิ่นเอากาแฟหรือเอาโอวัลตินผู้เฒ่าน่ะบางคนเพิ่นก็กินโอวัลตินอืม
อันไหนว่ามีอานิสงส์หลายกว่ากัน ได้บุญหลายกว่ากัน โยม โจลกฐิน จุลกฐิน มหากฐิน
บางคนเพิ่นก็กินโอวัลตินผู้เฒ่าบางคนเพิ่นก็กินกาแฟ
กฐินสามัคคีกฐินต้นของพระราชา ทั้งห้ากฐินนี้
ชุดสองแล้วพี่น้องอันนี้ไปเอามาชุดสองแล้วบัดนี้แจกน้ำกับขนมกับกาแฟโอวัลตินจ้าบัด
มีอานิสงส์ เท่ากัน โยม โยมที่เอาผ้าสบงมาทอดผืนเดียวก็ได้หกแสนหกหมื่นสี่พันกัน
ปลาแดกบองหมดแล้ว วางวางลง
โยม ที่มาทอดจุลกฐิน
ขอบคุณค่ะ วางลงปึ๊บกับเบิดปึ๊บล่ะ
มีบริวารพ่อประมาณเอามาทอด
ผู้ใดท่าน
ก็ได้อานิสงส์หกแสนหกหมื่นสี่พันกับ โยมจะจัดมหากฐินร่วม
เฮ็ดไปเฮ็ดไป
เรียกว่ามหากฐินเลยนะ อันนี้ มหากฐินกฐินอันยิ่งใหญ่ทั้งสามหมู่บ้าน
เจ้าไทยเอาข่อยเนี่ยพนายจะออกกล้องนะเอาเอามามาโอ
เนี่ย ก็ได้ทอกั้นกับเจ้าภาพที่เขาถือสบงมาทอดนั่นละ
ย เอฟซีทั้งหลาย ขอบคุณเอฟซีนำ
หกแสนหกหมื่นสี่พันกับทอกัน
ที่เพิ่นเพื่อเพิ่นสมทบได้นี่บ่แม่นของยายบนผู้เดียว
เพื่ออานิสงส์มันไม่มั่น อานิสงส์มันไม่ได้แตกต่างกันที่มันแตกต่างกันแตกต่างกันอยู่ที่
ได้กินย้อนประจำแม่นบ่ แจกแจกอาหารการกินก็ได้กิน
บริวาร โยม
บุญกฐินมัน
บริวาร
ค่ะโอ้ได้บุญหลายหลาย
บริวารหลายก็ได้
อ่า
กุศลหลาย บริวารน้อยก็ได้กุศลเพิ่มไปหน่อย แต่ว่าอานิสงส์นั้น
เอาเฮ็ดไปยังสั่นเพิ่นก็ลุกไปหาขดน้ำคือเก่าเด้อน่ะ
ได้เท่ากันก็คือหกแสนหกหมื่นสี่พันกับ วันนี้หกแสนหกหมื่นสี่พันกับเนี่ยนับอย่างไรโดยสังเกต
เฮ็ดไปยังสั่นเพิ่นก็จะไปหาน้ำยากคือเก่าเด้อน่ะน่ะ ไปยังสั่นมันหาน้ำ
เขาบอกว่า
โอ้เพิ่นก็จะไปหาน้ำอีกล่ะ
นครหนึ่ง
เพิ่นสิไปลุกหาน้ำใส่
กว้างโยชน์ยาวโยชน์ อย่างนี้หรือว่าจะเป็นการขุดสระก็ได้โยมโยชน์หนึ่ง
เออ
กว้างโยชน์ยาวโยชน์หนึ่งโยชน์
เอาคนละถาดก็ได้ตัวผู้หนึ่งถาดกาแฟผู้หนึ่งถาดโอวัลตินเอา
หนึ่งร้อยปีของเมืองมนุษย์จะมีเทวดามีเอาเมล็ดตัวหน้ามาโยนต้องลง เม็ดหนึ่ง จนกว่าว่า
ลงท่านพี่น้องลงท่าน
เมล็ดถั่วงาจะเต็มสักถึงจะได้
เอาฮะบัดสิได้ไปเอาอันนั้นออกมาเด่นออกมาให้เพิ่นให้เทศให้เพิ่นอันนั้นให้ต้นพันธุ์พุ่มเฮาเอามาโฮมเพิ่นนี่มืออื่นเฮาก็แห่ออก
เห็นบ่ มันโดนขนาดไหน บัดนี้ในเมื่อว่าเขาได้รับอานิสงส์เนี่ยอย่างที่อาตมาว่าหกแสนหกหมื่นสี่พันกัปเนี่ย
ฮะ
เกิดว่าเขาได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้ว
บ่ฮะนี่เขียนแล้วก็เขียนใส่ ก็เขียนใส่ต้นอันนั้นแล้วก็เอามา
หมด จากการเทวดาได้ก็เกิดเป็นมนุษย์จากมนุษย์เกิดไปเป็นเทวดาจากมนุษย์เกิดไปเป็นพรหม จะเวียนว่ายอยู่แบบนี้
บ่แม่นบักเป่าเด้อมันงมงัวงมงัวอยู่
จะไม่ยังไม่ได้ไปตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานโยม
แม่น่ะมาโฮมเพิ่นนี่เด้พวกของเก็บผ้าเพิ่นเก่ามา
อย่างญาติโยมมาสร้างโรงทานเนี่ย ไปสร้างโรงทานงานอื่น มีแต่คำว่าได้บุญ นะ
เอาไปให้ร้าน
แต่เขาไม่ได้จำสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เช่นนี้ดังอาตมาภาพ
เอาพี่น้อง เอามาชุดสองชุดสามกับเบิดดาลาเบิ ดคือเก่าแล้วรถสองรถสามกับเบิดค่ะบัดนี้ชุดสุดท้ายก็เป็น
ได้แสดงธรรมมาวาจาใดที่อาตมาภาพพูดไป
กาแฟเบียงสิบ่มีมึงก็หาว่า
ถ้าไม่ถูกอารมณ์ไม่ถูก
บ่ ปิดตัวเขาจะได้มันสิบบาป
นักร้องเสียงใสแม่นักร้องเสียงใสให้กินแน่
ศรัทธาของพี่น้องญาติโยมหรือว่าขัดจากพระธรรมพระวินัยในส่วนใดส่วนหนึ่ง
นักร้องเสียงใสสองรอบสามรอบเบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้ววะเนี่ย
บ่แม่นนักร้องเสียงเพี้ยนแต่
ก้าวกับผมเองก็กราบขอประทานโทษประทานอภัย
บ่บ่แม่นนักร้องเสียงเพี้ยน
มาเป็นแดนเซอร์
กับพระเดช
อัน
ให้
พระคุณ
นี้ก็มีแต่
มาเลี้ยงมา
เห็นบ่เพิ่น
กินอย่างเดียวเนี่ย
พระมหาเถรานุ
เพิ่นกับ
กินแล้วก็บ่อ้วน
เถระเจ้าภาพ
พวกนี้เขามาเขาก็บ่กล้าไปเอาน้ำอันของวัดดิ
คือเจ้าอาวาส
คุณยายซัน
เห็นบ่
เจ้าคณะ
คนมาเขาก็บ่
คุณยาย
ตำบล
กล้าไปเอาน้ำ
ซัน
ที่อาตมาภาพเคารพนับถือ
ของวัดกาแฟเพิ่นก็เฮ็ดให้คือกันเพิ่นก็ตั้งไว้ไปแล้วจะกล้าเขาไปหมุนเอาไปกินบัด
อีกรูปหนึ่งตลอดถึงคณะสงฆ์ทุก
ฮะ
เลี้ยงมาก่อนวะ
รูปแล้วก็ขอประทานอภัยกับพ่อ
มื้ออื่นมาฟ้อนบ่
มาเลี้ยง
ใหญ่จาน
ฟ้อน
มื้ออื่นพุ่น
แม่ใหญ่
บันได
แล้วกูสิฟ้อนให้ก็
จาน
ฟ้อน
ผู้
ออกก่อน
บันได
ที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
นี่เลย
มื้ออื่นกูสิ
ของหมู่บ้านของ
งั้นกอง
บ่แล้ว
ชุมชนทุก
กับทิน
งานกอง
คน
นี่
กฐินน่ะ
เอาเจ
ตลอดถึงพี่น้อง
เจ
มาลอง
ญาติ
จะมาลองเพลงเด้อ
เพลงมาลองเพลง
ใด
จะมาลองเพลงเด้อ
บ่แห่ดอก
ที่
เออ
บ่แห่
อาตมาภาพ
คอยสิมาเป็น
ซื่อๆบ่
ได้
หางเคียงให้เ
บ่บ่
เออ
ออเออ
กล่าวไป
กันหลอนคือเฮาแห่มาถอดมือ
จะ ผิดตกบกพร่องประการใดขอให้มา
มื้ออื่นวันนี้พาแห่อ้อม
จัด
เทมีไป
จัดชุดใหญ่เด้อมาแรงเฮาหลวง
โบสถ์เอออ้อมเจดีย์
วาจาอะไรด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหัวใจ
พี่ปี มาแรงจัดชุดใหญ่เด้อมา
ขอญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านจงโปรดให้อภัยและกรรมใด
จัดชุดใหญ่
แรงพอดแห่โบสถ์
ที่ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้เคยพูดล่วงเกินประมาณมา
เขาสีงานเขาสีงานกองกฐิน
งั้น
ก็อาตมาก็จะอโหสิกรรมได้
โอ้ยเจ้าว่างั้นยังเขาก็ยัง
สาธุน้ำเพิ่นเนี่ย
ให้เช่นเดียวกันขอบุญทุกบุญอานิสงส์ทุกอย่างที่อาตมาภาพได้พรรณนามาก็ดียังไม่ได้พรรณนาก็ดี
ข้าโสตกัน สาธุเด้
ขออานิสงส์ของกฐินทั้งหกแสนหกหมื่นสี่พันกัปจงสำเร็จประโยชน์จงสำเร็จประโยชน์
ออานิสงส์ที่เฮ็ดครั้งนี้ก็ขอให้ ผลบุญย้อนทรงหาเอฟซีหายบุญหาสุสุโขสุคนอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้ง
จงสำเร็จประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนดังที่รับประทานวิสัชนามา
คือสิ่งเข้ามาในชีวิตเด้อสา
ก็สมควรแก่เวลาขอยุติแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
เอาบาทสุดท้าย
สาธุมีชื่อเสียงโด่งดังคือยังผูกคือจังตะไลเด้อ
จ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง อุกาสะหัตตังเทเสถิง ภิกขุสังฆัสสะสัมพุขา ข้าพเจ้าขอแสดงตนว่าเป็นอุบาสก ไปที่เฉพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอเอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของพวกข้าพเจ้าอันเกษมพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ยะถาพลังเจริญยหัง สัมมาสัมพุทธัสสะสานังเพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้ ข้าพเจ้าพึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยะถาพลังเจริญยหัง สัมมาสัมพุทธัสสะสานัง ข้าพเจ้าจะประพฤติซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง ทุกขานิสรณเสวะภาคีอาสังอนาคเต ขอข้าพเจ้า พึงมีส่วนแห่งพระนิพพานอันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ ในอนาคตกาลเบื้องหน้านู้นเถิด อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุท
โธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทัง
จัตตาริปุริสายุคานิ อัตตา
ปุริสา
ภุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุเนยโย
ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ
สาธุ
สาธุเอาเด้อยายบลเอาบุญเราท่านเอากุศลผลบุญครั้งนี้มาฝาก เอฟ ซี สุขุสุขคนเหล่าเด้อค่ะเด้อขออายุเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสาธุสาธุสาธุบุญน้ำกันสุขุสุขคนเด้อจ้า